ผมมีนะ ผมจะถอนการติดตั้ง ถอนการติดตั้ง พอเราสมมติเรามีแอปอะ เราจะเอาที่ Google Play ไม่มีนะครับ หาไม่ได้นะครับ xhorse เลยนะฮะ ดูนะครับ xhorse xhorse จะไม่มี ไม่มีเลยนะครับ เราก็เพิกเฉยไปเลย ออกมา ค้นหาใน Google พิมพ์ xhorse เวอร์ชัน สี่จุดสองจุดศูนย์ นะครับ xhorse สี่จุดสองจุดศูนย์ <coughs> มาป๊อป เอ พี เค เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะ สี่จุดสองจุดศูนย์ นี่นะ เข้าเข้าไป เหมือนจะเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ อันนี้เลื่อนมาเลย <coughs> เอาตัวนี้ อันที่สองเนี่ย เจ็ดสิบห้าจุดห้า นี่ก็ได้อ่ะ ดาวน์โหลดนะครับ อืม ทำไงเนี่ย <laughs> ก็เลื่อนต่ออยู่ดี เลื่อนลงมา นี่ เขียวๆ ดาวน์โหลด เอ พี เค เจ็ดสิบห้าจุดห้า นี่นะครับ เลื่อนมาได้ไหม ตรงนี้มีไหม <coughs> อันนี้ก็ได้อะ ตัวนี้ นี่ นี่นะ เจ็ดสิบห้าจุดห้า ดาวน์โหลด คลิกไปเลย มันจะเตือนว่าไฟล์นี้เป็นอันตราย แล้วก็ดาวน์โหลดต่อไป <coughs> อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เปิดดูได้ไหม เปิดนี่ เขาก็จะถามว่าติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหม ติดตั้งนะครับ ให้มันติดตั้งไปเลย ปุ๊บ <coughs> อยู่ที่เน็ตผมเลยตรงนี้ ดูจะได้ไหมครับ ติดตั้งแล้วเปิด นี่เราก็ปล่อยอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะรันมาอย่างนี้ แล้วขึ้นมาป๊บ นี่ดูซิมันเป็นว่าไงบ้างเนี่ย แล้วก็ ติดตั้งกดติดตั้งนี่แหละ มันจะขึ้นว่าถอนการติดตั้งเรียบร้อยป๊บนี่ แล้วเราดูข้างล่างของผมนี่ นี่มันจะมาอย่างนี้ รัน แถวล่างสุดนี่นะครับ นี่นะ นี่นี่สี่สิบห้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง อืม เรียบร้อยก็กดเปิดเลย รอเปิดได้เลย เปิดแล้วหายไปละก็ออกไปเลยครับ ออกมาหาดูซิว่ามันมีไหม มีไหมที่เราลบไปแล้วเนาะ นี่ไงมาแล้ว ก็กดจึ๊บปกติ <coughs> แล้วก็พิมพ์นี้ I agree and continue เลื่อนสองสามสี่ห้าหก try it now อืม start นี่มาแล้วครับ ไม่ต้อง cancel ไปเลย มาแล้วเห็นไหม อืม ไม่รู้อะยุดยุดเลยนี่ อันนี้ผมก็จะดาวน์โหลดสองตัวนี้จาก Key to Light
เปิดประตูรั้วเปิดไฟ
โอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวพ่ออัดคลิปแป๊บเดียวจะไปละก็ให้มันอัปเดตไปครับ จะไม่อัพก็ได้ <coughs> มาอัพทีหลังเอา เดี๋ยวนี้ให้ดูหน้าตาไปเลยครับ อันนี้คนไม่มี Key to Light ก็ไม่ต้องอัปเดต พวกนี้ก็ไม่ต้องอัปเดต นี่ผมมีสองตัวไง Key to Light กับตัวนี้ <coughs> ก็จะได้ทีเดียวเลย ตอนใช้งานก็จะไม่ต้องติด ให้มันขึ้นเขียวสมบูรณ์นะครับ คอมพิวนี่เห็นไหมสมบูรณ์แล้ว เหลือแต่ตัวตัวตัวเดียว อันนี้ก็ขึ้นเขียวก็ จบ เต็มยัง <coughs> รอขึ้นเขียวเหมือนกัน นี่คอมพิวแล้วก็ cancel ได้เลย ก็ ของเราใช้ตัวนี้เนาะ นี่ไม่เกี่ยวแล้ว นี่ไม่เกี่ยวครับ นี่นี่นี่ก็ อันนี้ก็ตั้งค่าเป็นภาษาไทยเลย language ไทย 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 เรียบร้อย นี่ไง ที่เหลือก็ <coughs> อันนี้ก็จิ้มตรงนี้ นี่ cancel ก็ ที่เหลือจะลงข้อมูลอุปกรณ์จะลงเข้าบัญชีลงทะเบียนก็ไปดูกันเองนะครับ ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ ทั้งสำหรับการดาวน์โหลดและการติดตั้งแอปตัวนี้นะครับ xhorse